สวัสดีเพื่อนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาครับ วันนี้เราจะมาซ่าจิ้นงัวมันหม้อหำแล้วครับพี่น้องครับ สุดยอดแต่แต่ ตอนนี้เนาะ เออยังคือ สามสิบกีบ เนี่ยพริกลาบอยู่ในตะกร้านะครับเด้อพริกลาบนะ พริกลาบนี่เน็ตพริกลาบนี่ พริกลาบโปรยให้เน็ต เดี๋ยวขอตับละ ตับงัวสักคน
สั่งอยู่สั่งไปลงครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
น่า กินนี่ได้กินอันนี้ได้
ใส่จะไข่ด้วยครับ
อ่ะจุ๊บ ตอนจี้อยู่ไหน
ใส่หอมขาวอีกหน่อย
ไปห้องไอ้เสีย
ใส่หอมแดงนะครับ
ว่าแต่ว่ามันไกลมันมาแต่มาเจ้ากัน
ไกลห้องกับห้องของห้อง
แม่ได้แบ่งเอาไปคั่วไหมเลย ไข่ซื้อสั่งโค้ดในตะกร้าได้เลยเด้อ ปัดใส่เลย พอลวกมาแล้วกัน เดี๋ยวนี่หลับ นี่พริกลาบ
ซื้อน้ำมันเถอะ สองที จ้า ไอ้ไอ้สอง เจ็ด
พริกลาบหมดนี่ครับ นี่ซาจิ้นเหรอซาจิ้นสุกจุดไห้
สองทีนั่น
ใส่เกลือหน่อย มีผงนัวเลยพี่น้องเลย
ซื้อลาบเอ็ด ซื้อของ
เดี๋ยว
ที่หินน้ำไปทำน่ะ นายเขาแต่บัว จ้างเนาะ ลาบเอ็ด
ของเขา
แล้วจะเอาอะไรห้าแสนที่อยู่ที่นี่ลบ
มาขายเขานะ
ขาย เอาของไปพอแล้วแล้วต้องทำขายทักปิ้ง ขาย
มีน้ำเพีย
อย่างรู้หน่อยเพื่อเอา
อันนี้คนในต้ม อืมเพี้ยขมแล้ว ใส่เพี้ยลงไป ใส่คนใน
ข้าวตอนยังกินเลยเหรอ
ไป
ซาจิ้นสูตรให้ใส่ นี่เลย จะไข่ หอมแดงหอมขาว ผักไผ่
เดี๋ยวนี้เรือที่ห้าอะไรอ่ะ
ผักชีต้นหอมใส่เลย
ถ้าสามโมงก็แล้วกันเนาะ
กันเราเป็นข้างเราบอกกันเสียข้างของใครคะ
เดี๋ยว
เอ๊ะไอ้เป็นเมื่อวานด้วย
เออถ้าเป็นเมื่อวาน โอ้โหหัวเพื่อน อ่าก็นั่น
นี่มันเป็นอย่างนี้ก็พาลูก
อ้ำเอาเล่นไปแล้วเนี่ย
อยู่โรงเรียนยังเล่นรับดี